ดวงชะตาชาวปีระกาประจำเดือนนี้ สำหรับชาวปีระกาทั้งหลาย เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจ และเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ ด้านของชีวิต บรรยากาศโดยรวมของดวงชะตาในเดือนนี้ มีลักษณะคล้ายกับการเดินทางขึ้นเขา คุณอาจรู้สึกว่าต้องใช้แรงมากกว่าปกติ แต่เมื่อถึงจุดหมายแล้ว ทิวทัศน์ที่เห็นจะคุ้มค่ากับความพยายามทั้งหมด ด้านการงาน ก้าวสำคัญแห่งความก้าวหน้า เดือนนี้ถือเป็นช่วงทองสำหรับชาวปีระกาในเรื่องของการงาน พลังงานบวกกำลังหลั่งไหลเข้ามาในด้านอาชีพของคุณอย่างชัดเจน หากคุณเป็นพนักงานประจำ คุณจะพบว่าผู้บังคับบัญชาเริ่มมองเห็นศักยภาพและความสามารถของคุณมากขึ้น โอกาสในการได้รับมอบหมายงานสำคัญ หรือโปรเจกต์ใหญ่มีสูงมาก ยกตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในฝ่ายการตลาด คุณอาจได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าทีมในการจัดแคมเปญใหม่ หรือถ้าคุณทำงานด้านเทคนิค อาจได้รับโอกาสนำเสนอไอเดียนวัตกรรม ต่อผู้บริหารระดับสูง นี่คือช่วงเวลาที่คุณควรแสดงความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่ อย่ากลัวที่จะก้าวออกมาจากกรอบเดิม อย่างไรก็ตาม ความท้าทายก็มีอยู่เช่นกัน คุณอาจต้องเผชิญกับความกดดันจากงานที่เพิ่มมากขึ้น หรือต้องทำงานล่วงเวลาบ่อยครั้ง บางครั้งอาจรู้สึกเหนื่อยล้าหรือเครียด แต่จงจำไว้ว่า นี่เป็นเพียงชั่วคราว ความพยายามในตอนนี้จะส่งผลดีต่ออนาคตของคุณในระยะยาว สำหรับชาวปีระกาที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการขยายฐานลูกค้า คุณจะพบว่าการตลาดแบบปากต่อปากทำงานได้ดีมาก ลูกค้าเก่ามักจะแนะนำคนรู้จักมาใช้บริการ หากคุณกำลังพิจารณาจะเปิดสาขาใหม่ หรือขยายธุรกิจ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มวางแผน อย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องการลงทุนที่มากเกินไป ควรเริ่มต้นแบบค่อยๆเป็นไป และทดสอบตลาดก่อน ในด้านความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน คุณจะพบตัวเองกลายเป็นที่พึ่งของหลายคน ทั้งในเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว นี่เป็นโอกาสดีที่จะสร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น แต่ควรระวังไม่ให้ตัวเองเป็นคนที่รับภาระของผู้อื่นมากจนเกลือมดูแลงานของตัวเอง ด้านการเงิน ความมั่นคงท่ามกลางความผันผวน การเงินของชาวปีระกาในเดือนนี้อยู่ในช่วงของความมั่นคง แต่ต้องระมัดระวัง รายได้ของคุณอาจเพิ่มขึ้นจากการทำงานหนักหรือจากโอกาสพิเศษต่างๆ อาจเป็นโบนัส ค่าคอมมิชชั่น หรือรายได้เสริมจากงานอดิเรก อย่างไรก็ตาม ค่าใช้จ่ายก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจต้องซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ที่เกิดปัญหากระทันหัน หรืออาจมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเอง หรือคนในครอบครัว การเตรียมเงินสำรองไว้จึงเป็นสิ่งสำคัญมาก แนะนำให้ชาวปีระกาตั้งเป้าหมายออมเงินอย่างน้อย 20%ของรายได้ประจำเดือน นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการวางแผนการเงินระยะยาว หากคุณยังไม่มีเงินฝากออมทรัพย์ หรือกองทุนฉุกเฉิน ควรเริ่มสร้างตั้งแต่บัดนี้ หากมีอยู่แล้ว ลองพิจารณาเพิ่มช่องทางการลงทุนที่ปลอดภัย เช่น กองทุนรวมตราสารหนี้หรือพันธบัตรรัฐบาล สำหรับเรื่องการลงทุนในตลาดหุ้นหรือสินทรัพย์เสี่ยง ควรระมัดระวังเป็นพิเศษในเดือนนี้ หากคุณไม่มีความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ไม่ควรลงทุนตามคำชักชวนของผู้อื่น โดยเฉพาะจากคนที่สัญญาว่าจะทำให้รวยเร็ว ดวงการเงินของคุณในเดือนนี้ เอื้อต่อการสร้างความมั่นคง มากกว่าการเสี่ยงโชค อีกสิ่งหนึ่งที่ควรระวังคือ การให้เงินกู้ยืมแก่เพื่อนหรือคนรู้จัก หากมีคนมาขอยืมเงินจำนวนมาก ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ ไม่ใช่ว่าคุณไม่ควรช่วย แต่ควรช่วยในวงเงินที่ไม่กระทบกับความมั่นคงของตัวเองและครอบครัว นอกจากนี้ควรมีข้อตกลงที่ชัดเจน เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งในภายหลัง ค่าใช้จ่ายที่คุ้มค่าในเดือนนี้คือ การลงทุนในตัวเอง เช่น การเรียนหลักสูตรออนไลน์เพื่อเพิ่มทักษะ การซื้อหนังสือหรือสื่อการเรียนรู้ หรือการเข้าร่วมสัมมนาที่เกี่ยวข้องกับอาชีพ สิ่งเหล่านี้จะช่วยเพิ่มมูลค่าของคุณในตลาดงาน และสร้างรายได้เพิ่มในอนาคต ด้านความรัก ความอบอุ่นและโอกาสใหม่ สำหรับด้านความรักของชาวปีระกา เดือนนี้มีพลังงานที่น่าตื่นเต้นและอบอุ่น แต่แตกต่างกันไปตามสถานะความสัมพันธ์ สำหรับคนโสด นี่คือช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเปิดใจและพบเจอคนใหม่ พลังดึงดูดของคุณในเดือนนี้สูงกว่าปกติ คุณจะพบว่าตัวเองมีเสน่ห์และดึงดูดความสนใจจากผู้อื่นได้ง่าย โอกาสในการพบรักอาจมาจากสถานที่ที่คาดไม่ถึง เช่น ที่ทำงาน ในชั้นเรียนหรือคอร์สเรียนใหม่ หรือแม้แต่ในงานสังสรรค์ของเพื่อน ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจไปงานปาร์ตี้แล้วพบกับคนที่มีความสนใจคล้ายกัน หรือในขณะที่กำลังรอซื้อกาแฟที่ร้านประจำ คุณอาจเริ่มต้นสนทนากับคนที่ยืนอยู่ข้างหลัง แล้วพบว่าเคมีระหว่างกันดีมาก อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นบทสนทนา ความมั่นใจและความเป็นธรรมชาติของคุณจะเป็นจุดแข็ง สำหรับชาวปีระกาที่ใช้แอปหาคู่ เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการอัปเดตโปรไฟล์ หรือถ่ายรูปใหม่ คุณอาจจะได้รับแมทช์กับคนที่น่าสนใจมากขึ้น อย่างไรก็ตามอย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะสรุปอะไร ให้เวลาในการทำความรู้จักกันอย่างลึกซึ้งก่อน มองหาคนที่มีค่านิยมและเป้าหมายในชีวิตที่สอดคล้องกับคุณ สำหรับคนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะมีความอบอุ่นและใกล้ชิดกันมากขึ้น นี่คือช่วงเวลาที่ดีในการทำกิจกรรมร่วมกัน และสร้างความทรงจำใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวสั้นๆ การไปดูหนังหรือคอนเสิร์ต หรือแม้แต่การทำอาหารด้วยกันที่บ้าน อย่างไรก็ตาม อาจมีช่วงที่คุณรู้สึกว่า คู่ของคุณไม่เข้าใจ หรือไม่ให้ความสนใจเท่าที่ควร โดยเฉพาะถ้าคุณกำลังยุ่งกับงานมาก สิ่งสำคัญคือการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาแต่อ่อนโยน อธิบายความรู้สึกและสิ่งที่คุณต้องการจากคู่ของคุณ อย่าปล่อยให้ความไม่เข้าใจหรือความไม่พอใจสะสมจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ สำหรับคู่รักที่กำลังพิจารณาก้าวไปสู่ขั้นต่อไป เช่นการมั่น การแต่งงานหรือการมีลูก เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุยกันอย่างจริงจัง นั่งคุยกันเรื่องเป้าหมายชีวิต แผนการเงินและความคาดหวังต่อกัน การมีความเข้าใจที่ตรงกัน จะช่วยให้ความสัมพันธ์เข้มแข็งและยั่งยืนสำหรับคนที่แต่งงานแล้ว ควรใช้เวลานี้ในการฟื้นฟูความโรแมนติกในความสัมพันธ์ ลองทำสิ่งที่เคยทำกันตอนเริ่มคบ จัด date night สัปดาห์ละครั้ง หรือเซอร์ไพรส์กันด้วยของขวัญเล็กๆ น้อยๆที่แสดงถึงความใส่ใจ บางครั้งสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ สามารถทำให้ความสัมพันธ์สดใสขึ้นได้มาก สิ่งสำคัญที่ชาวปีระกาต้องระวังในเดือนนี้คือ ความหึงหวง หรือความต้องการควบคุมที่มากเกินไป ให้อิสระและความไว้วางใจแก่คู่ของคุณ ความรักที่แท้จริงต้องมีทั้งความใกล้ชิดและพื้นที่ส่วนตัว โดยสรุปแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและโอกาสสำหรับชาวปีระกา ทั้งในด้านการงาน การเงินและความรัก แม้จะมีความท้าทายบ้าง แต่ด้วยความมุ่งมั่น ความระมัดระวังและการสื่อสารที่ดี คุณจะสามารถก้าวผ่านไปได้อย่างสวยงาม จงเชื่อมั่นในตัวเอง ใช้ปัญญาในการตัดสินใจ และอย่าลืมดูแลสุขภาพกายและใจของตัวเองด้วยนะครับ เพราะความสมดุลในชีวิตคือรากฐานของความสำเร็จที่ยั่งยืน